มีคนของเราขวาสอง ขวาสองเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาดิลงมาดิ ลบแน่ลบลงลบเลย อืมอืมลูกกระโปก ไอ้พวกไหนอยู่สนามบินถือว่าแค้นหมดโทษฐานแม่งลงมาสนามบินทำเพื่ออะไรวะเยอะแยะ รอก่อนรอก่อนแค้นแค้นไอ้พวกสนามบินทุกตัวไม่สนว่าตัวไหนตัวไหน เราแกล้งไม่เห็นไอ้นี่ดีกว่ามีระเบียงมองผมอยู่หนึ่งคนผมจะแกล้งไม่เห็นมันแล้วผมจะสอยหัวมันทุกคนรอดูนะ ไม่โดนโอ้โหจบเลย จบจัด จบจัดไม่ได้เราเสี่ยงไม่ได้นะคนเราเสี่ยงเยอะไม่ได้เพราะเราแม่งไม่มียา เอาวะทุกคนมาดูมือมันกับมือเราใครจะไวกัน มืออือหือไวพร้อมกันแต่แม่งเราไม่โดนหัวจบแล้วว่ะจบจัด เมื่อกี้เราเห็นยาร้อยตรงไหนนะ อู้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  อู้อู้อู้อุ้ยอุ้ย เหนื่อยกับมันจริงเนาะ เฮ้ย เพื่อนเอ๋ย เพื่อน ใครมาวะ แล้วมันก็จะไปเจอกันสองคนพออยู่นี่นานไม่ได้วะยาศูนย์ตอนเนี้ยเราต้องพยายามอย่าโดนยิงเด็ดขาดเพราะว่ายาไม่มี อ้าวแล้วมันไปไหนแล้วไอ้สองตัวนะ อ๋อไม่อยู่นี่หว่า มันเอ้ยไม่โดนหัวเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป้าอยู่คางแล้วเนี่ยหัวไม่แตกได้ไงวะ วัดกับมันดีไหมวะ อืมอืมอืมมือปืนเหรอมือปืนเหรอสองหัวครับสองหัวรวดไปไปต่อเอาวะ ไอ้นี่มาจากเครื่องบินไงก็เลยใส่หัวมาหน่อยไอ้พวกอยู่โรงเครื่องบินเอาหัวทุกตัวแม่ง ไปไป ไปไปละ เฮ้ยผู้สาว ผู้สาวหัวหายหัวหายหัวหายอีกแล้วสามหัวรวดหัวหายหัวหายร่างทองแล้วสามหัวรวดว่ะมาเลดกระบอกนี้ไปปลุกเสกมาจากไหน สี่หัวรวดเอ้า เอ้าเอ้า โอเคมีร่างทองอีกแล้วสี่หัวรวดไป รอไหนๆก็รอละรอตู้นี้แป๊บนึง เฮ้ยใครยิงใครยิง อุ้ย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  ระมัดระวังก่อนมาไหมบาเลตห้าหัวรวดไหมพี่ผมต้องมองหามันก่อนผมยังมองไม่เห็นเลยมองหามันไม่เห็นอะมันอยู่ไหนวะผมมองมันไม่ออกเรามีโดนอยู่นี่หว่า <laughs> มันอยู่ตั้งนาน ไปเหรอมันยังมีคนอยู่ผมว่ามัน แหม อ๋อนั่นไงอยู่นู่นอยู่นู่น ไปยิงแต่หัวเลย เน้นยิงแต่หัวไม่ยิงตัวด้วยหาห้าหัวรวดได้ไหม ดูเชิงมาก่อนดูเชิง ไป ข้างบนมีคน อุ้ยมือสไนด้วยว่ะ มือสไนด้วยว่ะ โอ้โห อย่ามีบทไอ้นั่นนะไอ้นั่นมันอยากมีบทไอ้นั่นมันอยากมีบท ไปเข้าเลยแล้วกัน โอ้ กูขอไปแจมด้วยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆละกูขอเข้ามาแจมด้วย อ่ะหัวเข่าไปแล้วกันไอ้ตัวนี้หัวเหมือนกันโอเค
Dominating.
ห้าคิวไอ้นี่ห้าวไปได้ไอ้นี่ดูจากที่เราวัด step มันจำได้ไอ้บนเขาอะ step มันดี step มันดีอยากห้าวแต่เมื่อกี้ยิงไม่โดนมากกว่า <laughs> พอดีชุดก็จีมันน่าจะใหญ่เกินไปไม่งั้นหัวแล้วหัวห้าแล้วตอนนี้หัวเข่าแล้วกันถือเป็นหัวเข่าแล้วกันหัวห้าพอดีอันนี้มือ snipe เอ ดับเบิลยู จัดไปดิพี่รออะไรเดี๋ยวผมเป็นมือ snipe คู่เอง ไป โอเคโอเคมาเมื่อกี้ไอ้ไกลๆเหมือนจะยิงเราทางนี้เนาะ ให้ไปหนึ่งธงให้ไปหนึ่งธงนี่ปากไปหนึ่งธง หกหัวลวด
Ball.
หกหัวลวดครับหกหัวลวดครับเฮ้ยเกมนี้มันต้องเน้นแต่หัวปาจีเมื่อกี้ก็ก็หัว หกหัวลวด ทั้งเกม แม่งแล้วไอ้นี่จะทำไงกับมันวะเนี่ยคือต้องต้องต้องหลอกต้องหลอกมันโผล่มา โอ้โหไม่ได้วะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ไอวอลแตกมาดิไอวอลแตกหัวมันแตกอะมาดิมาดิไอวอลแตกหัวมันแตกอะ ไอวอลแตกหัวมันแตกกับเพื่อนไอวอลแตกหัวมันแตกกับเพื่อนมา ไอวอลแตกหัวมันแตกกับเพื่อน ไอวอลแตกหัวมันแตกเพื่อนมาดิมาดิวัดใจเลย วัดใจเลยไอวอลแตกหัวมันแตกกับเพื่อน ไอไม่โดนอีกรอบนึง ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะไอ้นี่ พยายามจะเอาหัวมันตอนนี้ คือยิงตัวก็ได้แหละแต่คือเราพยายามจะหัวมันจะได้เจ็ดหัวรวด แม่งเอ้ย ไอ้วอหมดซะละ หัวเข่าทงสงสัยต้องหัวเข่าแล้ววะ สงสัยต้องหัวเข่า สงสัยต้องหัวเข่านี่ โอ้หัวเข่าเป๊ะๆเลยนะเมื่อกี้ เจ็ดหัวรวด หัวเข่านะเมื่อกี้ สโลว์ให้ดูก็ได้นะเมื่อกี้หัวเข่าเป๊ะ เจ็ดหัวรวดครับ <laughs> จบไปเกมนี้ที่หนึ่ง ไปงามๆสรุปหัวจริงๆห้าหัวนะครับผมหัวเข่าสองหัว เจ็ดคิว สี่พันสอง damage โอ้โห damage โคตรเยอะหัวเน้นๆ